السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد ขอความโปรดปรานความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจง ประสบแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่เราได้พบ กันกับพี่น้อง ผ่านการไลฟ์สดครั้งนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ใกล้เต็มที นะครับที่เราจะพ้นไปจากเดือนรอมฎอน พี่น้องครับ ตลอดช่วงเดือนรอมฎอน ที่เราถือศีลอดที่เราทำอามัล หลายคนก็ มีความปรารถนา มีความมุ่งมั่นที่ จะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายคนก็อยากจะรู้ว่าอามัลที่เราทำไปนั้นเนี่ย เราจะได้ตอบแทนจากอัลลอฮฺมากน้อยขนาดไหน แต่เราก็มีความมั่นใจว่าอย่างไรก็แล้วแต่ อัลลอฮฺคงจะตอบแทนเราอย่างแน่นอนที่สุดแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู สัญญาณเครื่องหมายต่างๆที่จะบ่งบอกให้รู้ว่า อิบาดัตที่เราได้ปฏิบัติไปนั้นเนี่ยมันเป็นอิบาดัต ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบรับ ของเราหรือไม่ประการใดนะครับเดี๋ยวเราได้มาทำการ เข้าใจ นะครับ ในเรื่องนี้พร้อมๆกัน เช่นเดียวครับ ทุกวัน เราจะทำการ เปิดประชุมด้วยกับการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับเราจะมีเด็กเยาวชน ตัวน้อยๆของเรานะครับมาทำการอ่านอัลกุรอานให้กับพวกเราได้รับฟังวันนี้ก็ เช่นเดียวกันนะครับเด็กชายอับดุลสลาม นิมานะครับจะมาอ่านอัลกุรอานให้กับพี่น้องฟัง อีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮ์มานิรเราะฮีม มาลิกิยอมิดดีน อียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีน อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮุศศอมัด ลัมยะลิดวะลัมยูลัด วะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับที่จบลงไปแล้วนั้น เป็นการอ่านอัลกุรอานของเด็กชาย อับดุลสลามนิมานะครับขอเราทรงตอบแทนนะครับ ลองมีไมค์อันนู้นดิ เนื่องจากระบบเสียงค่อนข้างจะ มีเสียงคอกแคกคอกแคกนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตเปลี่ยนไมค์ลอยแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเสียงที่ออกไปทางบ้านมัน มันเหมือนมีคลื่นสัญญาณบาง บางอย่างมารบกวนนะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ ดูแลนิดหนึ่งนะครับ พี่น้องครับช่วงนี้เราอยู่ในช่วงท้าย ของเดือนรอมฎอนนะครับ ก็เป็นช่วงท้ายที่ มีความเข้มข้นนะครับในกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยกันที่มัสยิดนี้นะครับ ก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์ว่าวันนี้ หลังจากละหมาดตอเราะเวห์แล้วนะครับ คุณดิฟรอพุตาน จะเป็นเจ้าภาพในการเลี้ยง อาหารนะครับกับพี่น้องที่มาร่วมละหมาดตอเราะเวห์นะครับ ก็คุยกันเมื่อหลังละหมาดวันศุกร์นะครับว่า อยากจะรับทานอะไรไหมนะครับก็เลย คุยกันว่าเอาเป็นข้าวต้มแล้วกันข้าวต้มไก่นะครับ ท่านก็เลยจัดให้แล้วก็วันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเดี๋ยว หลังละหมาดตะเราะเวห์แล้วก็เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับมาร่วมรับทานอาหารพร้อมๆกัน เรามี การแจกจ่ายข้าวสารฟิตเราะห์นะครับ เมื่อกลางวันนี้นะครับก็ต้องเรียนกับพี่น้อง ทุกท่านให้ทราบว่าเนื่องจากจำนวนข้าวที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ได้ มากมายเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าบางบางท่านก็ เดินไปแจกกันเองซึ่งกันและกันนะครับ บางท่านก็นำเอามาไว้ที่ส่วนกลาง ดังนั้นจำนวนข้าว ที่จะแจกทุกคนคงจะไม่ใช่เป็นการแจกทุกคนแต่เราจะเลือกแจกเฉพาะคนที่ มีความเหมาะสมเฉพาะคนที่สมควรที่จะได้รับ นะครับฉะนั้นใครที่ไม่ได้รับก็ต้อง ต้องมาอัพด้วยนะครับว่า เราอาจจะพิจารณาคนที่ มีความยากจนหรือมีความที่ย่ำแย่กับเรานะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็จะพยายามนะครับ มอบข้าวฟิตเราะห์ให้ทั่วถึงกันแต่เราขออนุญาตพิจารณา คนยากคนจนนะครับ เป็นประการแรกก่อน อ่าวันนี้ เราจะมาขอทบทวนเรื่องของซะกาตุลฟิตร อีกสักครั้งหนึ่งหลังจากที่ เราได้นำเสนอไปเมื่อเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็จะสรุปสั้นๆซะกาตุลฟิตรเนี่ยเป็น สิ่งที่ศาสนาได้กำหนดไว้ให้กับทุกๆคนที่เป็นมุสลิมและมุสลิมะห์ นะครับเด็กผู้ใหญ่ผู้หญิง คนชราทั้งหมด ก็ต้องจ่ายซะกาตุลฟิตรถ้าหากว่ามีความสามารถ ในการจ่ายซะกาตุลฟิตรนี้ได้ ผู้ที่จะต้องรับผิดชอบนะครับ ในเรื่องของซะกาตุลฟิตร ก็ หนึ่ง รับผิดชอบตัวของตัวเองถ้าหากว่าท่าน เป็นผู้ที่บรรลุ นะครับศาสนภาวะแล้ว มีกำลังวังชาในการทำมาหากินแล้วท่านก็ออกซะกาตตัวของท่านเอง หรือ ถ้าหากว่ายังเป็นเด็กยังเป็นผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครอง พ่อนะครับ ก็คือผู้ที่จะต้องออกซะกาตให้ตัวของเขาเองให้กับภรรยาให้กับลูกๆแล้วก็ผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแล ของเขาทั้งหมด นะครับนี่สรุปอย่างนี้นะฮะ จำนวนที่จะต้องจ่าย เขาให้เป็นจำนวนน้ำหนักน้ำหนักนะครับหนึ่งซอ หนึ่งซอด้วยกับการตวง หนึ่งซอด้วยกับการตวง ทำไมทำไมต้องเน้นว่าการตวงเพราะว่าการชั่งเนี่ยมันจะทำให้ น้ำหนักเนี่ยมันมันไม่เท่ากันเพราะว่าข้าวสารมันมี แบบ แบบแห้งแล้วก็แบบแห้งมากแห้งน้อยมันทำให้น้ำหนักไม่เท่ากันฉะนั้นถ้าหากว่าเราไปชั่งเป็นน้ำหนักเนี่ย จำนวนของ ของข้าวหรือของอาหารเนี่ยมันจะมีความไม่เท่ากัน แต่ถ้าเราตวงตวงเป็นเป็น เป็นกรอบมือเนี่ยหนึ่งซอคือสี่มุดเนี่ยมันก็จะมีจำนวนที่มั่นคงและเท่ากันฉะนั้น ท่านรอซูลจึงบอกว่าให้ใช้ตวง หนึ่งซอคือสี่กรอบมือของคนปานกลางนะครับ ต่อไป เวลาที่จะต้องจ่ายซะกาตุลฟิตร เขาให้จ่ายซะกาตุลฟิตรเนี่ย ในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนก่อนจะละหมาดอีด อุลามะอนุญาต ให้ทำการจ่ายซะกาตุลฟิตร ในช่วงต้นเดือนของรอมฎอนได้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าให้พ้นไปจากเดือนรอมฎอนและเข้าสู่วันอีดการจ่ายซะกาตุลฟิตรนั้นจะถือเป็นซอดาเกาะห์ปกติเท่านั้น ซะกาตุลฟิตรนั้นจะทำให้ เกิดผลดีอะไรบ้างซึ่งเป็นฮิกมะห์กับผู้ที่จ่าย หนึ่งจะไปช่วยลบล้างขัดเกลาความผิดเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ถือศีลอดในขณะที่เขาได้ถือศีลอดในช่วงกลางวันสอง เพื่อเป็นอาหารกับคนยากคนจนในการจ่ายซะกาตุลฟิตรนี้นะครับ ต่อไปผู้ที่รับ ใครบ้างคือผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะได้รับซะกาตุลฟิตร เขาบอกว่าในหะดีษบอกว่า รอห์มะตัลลิลมิสกีน ลิลฟุกรอวัลมิสกีนก็คือคนจนและก็คนขัดสนนั้นคือบุคคลแรกๆที่จะได้รับซะกาตุลฟิตร แต่ถ้าหากว่าคนระดับฟุกรอหรือมิสกีนในบ้านเรานั้น ไม่มี นะครับหรือมัน มันเพียงพอแล้วกับการที่เราได้แจกจ่ายก็ให้นำเอาไปให้กับบุคคลที่มีสิทธิ์จะได้รับซะกาตแปดประเภทด้วยกัน นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องได้รับทราบแต่ว่าเราจะเน้น ในเรื่องของคนยากคนจนเป็นเป็นบุคคลแรกๆก่อนที่เราจะจ่ายซะกาตให้กับเขา ตอนนี้อุลามะได้ นำเสนอถึงอาดาบของการจ่ายซะกาตุลฟิตรว่า คนที่จะรับซะกาตุลฟิตรเนี่ย ต้องพิจารณาจากคนที่เป็นอะห์ลุสศอละห์ คนที่เป็นคนดีๆมีคุณธรรมก่อน ไม่ใช่ เราเอาไปแจกคนที่ ไม่ละหมาดเลยไม่ได้รักศาสนาเลย นะครับคนเกเรทำสิ่งที่มุอซิยัตอันนี้เราระงับไว้ก่อนเราให้กับคนที่เขามีความรักในเรื่องของศาสนา คนที่เขาละหมาดคนที่เขาผูกพันอยู่กับมัสยิดที่เป็นคนยากคนจน เราจะให้ซะกาตกับบุคคลเหล่านี้ก่อนนะครับส่วนคนอื่นๆที่เป็นคนยากคนจนนั้นเราก็จะพิจารณาเป็นลำดับต่อไปนะครับนี่ก็คือสิ่งที่จะเรียนให้พี่น้องได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายซะกาตุลฟิตร ฉะนั้นวันนี้นะครับหลังจากละหมาดมักริบหรือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะได้ทำการแจกจ่ายซะกาตุลฟิตรให้กับผู้ที่เหมาะสมที่จะได้รับนะครับส่วนพี่น้องที่ได้รับซะกาตุลฟิตรจาก หลายๆที่แล้วนะครับ ถ้าเอาไปให้ถ้าพี่น้องจะบอกปฏิเสธว่าโอ้ไม่ต้องเอามาให้ฉันหรอกฉันได้หลายถุงแล้วอันนี้ก็จะดีมากนะครับจะดีมากนะครับก็เอาไปให้กับคนที่เพราะผมตอนนี้ผมไม่ทราบว่าใครได้รับ มากน้อยขนาดไหนเพราะว่า ทุกคนไม่ได้เอามาให้กับมัสยิดนะครับทุกคนเนี่ยจะไปแจกจ่ายกันเองฉะนั้นผมจึงไม่ทราบว่า พี่น้องท่านใดเนี่ยได้รับซะกาตไปมากน้อยขนาดไหนฉะนั้นถ้ามีคณะกรรมการนำเอาซะกาตุลฟิตรไปแจกจ่ายอีกแล้วท่านเห็นว่ามัน มันเยอะแล้วนะครับ ท่านก็ปฏิเสธได้เราจะได้เอาไปให้กับ อัลฟุกอรอวันมิสกีนคนอื่นๆที่เขามีความต้องการ ที่จะได้ซะกาตุลฟิตรเหมือนกันนะครับ เอาละนี่คือสิ่งที่ ได้เรียนกับพี่น้องได้รับทราบเมื่อ สัปดาห์เมื่อวันที่แล้วแล้วก็วันนี้ผมมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้มาดู เรื่องของการอิบาดัตของเราเนี่ยหลายคนนะครับ เมื่อทำอิบาดัตไปแล้วเนี่ย ก็อยากจะรู้ว่า อิบาดัตที่เราได้ทำไปแล้วเนี่ยมัน มันจะส่งผลอะไรกับเราบ้าง นะครับมันเป็นผลบุญที่อัลลอฮ์จะตอบแทนเราหรือว่าเราทำไปเนี่ยมันสูญเปล่า นะละหมาดก็ก้มๆเงยๆ เหนื่อยไปวันๆหนึ่งแต่เราไม่ได้รับการตอบแทนอะไรหรือการถือศีลอดก็หิวไปแต่ละวันแต่ละวันแต่เราก็ไม่ได้รับการตอบแทนอะไรหรือคนที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์พิธีอุมเราะห์กลับมาก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับเราเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย มันก็เป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกให้เรารู้ว่าอัลลอฮ์จะรับอามัลของเราหรือไม่ ก่อนอื่นนะครับเรามาดู ชูรูตกอบูลอัลอามัน เงื่อนไข ของอิบาดะห์หรือเงื่อนไขของอามัน ที่จะต้องมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง คนที่ทำอามันต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอด ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดไม่ว่าจะเป็นการประกอบพิธีทำอุมเราะห์ เขาจะต้องทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ไม่มีเพื่อสิ่งอื่นมาปะปน ดังนั้นใครก็ตามที่ละหมาด เพื่อต้องการให้คนอื่นได้เห็นว่าฉันทำอิบาดัต ใครถือศีลอดเพื่อให้คนอื่นสรรเสริญชมเชยว่าเก่ง ใครไปประกอบพิธีฮัจญ์เพื่อให้รู้ว่าฉันก็ไปทำฮัจญ์มาแล้ว นะครับแต่ ลึกๆแล้วเนี่ย ทำเพื่ออัลลอฮ์เพียง ไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มีสิ่งอื่นมา มาผูกพันอยู่กับการ โอ้อวดของเรา เราทำเพื่อคนนู้นทำเพื่อคนนี้ อันนี้ถือว่าการอิบาดัตเนี่ยไม่ ไม่ได้เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะอัลลอฮ์ฉะนั้นอิบาดัตทั้งหมด ต้องมุ่งตรง สู่เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น นะ วันนี้ไปละหมาดหรือยังไปละหมาดซะหน่อยเดี๋ยวอิหม่ามเขาจะว่าเอาเอาอย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ อย่างอย่างนี้อย่างนี้ถือว่าไม่ได้นะครับถือว่าไม่ไม่ถูกต้อง ถือบวชนี่ไม่ถือได้ไงล่ะอิหม่ามมองอยู่เนี่ยเอาอย่างนี้ไม่ได้ เพราะเราต้องถือเพื่ออัลลอฮ์ไม่ได้ถือเพื่อคนโน้นคนนี้นะครับอันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง อามันของเรา การงานของเรานั้น ต้องเป็นไปตาม แบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านได้อธิบายไว้ ท่านละหมาด ท่านก็จะต้องรู้เรื่องราวของการละหมาด ว่าจะต้องตักบีรตรงไหน อ่านดุอาอย่างไรนบีทำไว้อย่างไร ท่านไปทำฮัจญ์ ท่านก็ต้องทำฮัจญ์ตามสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางแบบฉบับเอาไว้ ไม่ใช่วันนี้ จะทำอะไรก็ทำนึกจะตะวาฟห้ารอบก็ห้ารอบนึกจะแส แปดรอบก็แปดรอบไม่ได้ อันนี้ถือว่าการงานของเรานั้นไม่ตรงตามสิ่งที่ท่านรอซูลได้นำมา ดังนั้นการถือศีลอดของเรา ที่เราถือมาทั้งหมด ยี่สิบเก้า สามสิบ วันเนี่ย เป็นไปตามแนวทางของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไหม ถ้าหากว่าเป็นไปตามแนวทางท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ครบเงื่อนไขอามันที่อัลลอฮ์จะรับ อามันของเรา ตอนนี้มาดู เราก็ว่าเราทำตามเงื่อนไขหมดแล้วนะ เราก็ทำอิบาดัตเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ย เราก็ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับตามแบบที่อุลามะเขาได้บอกเราก็ทำครบเงื่อนไขไปหมดแล้ว และ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าถูกตอบรับแน่หรือไม่ตอบรับแน่อันนี้ไม่มีใครตอบได้ นะครับเพราะว่าเป็นเป็นการงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพินิจพิจารณาแต่มันมีสัญญาณ อาลามะห์ที่บ่งบอก ในตัวของเราว่าอัลลอฮฺจะรับหรือไม่รับนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง อาดับุรูญูอ อิลาซัมบินบาดะตออะห์ คนที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เนี่ย เขาจะต้อง ไม่กลับหรือไม่ไปทำสิ่งที่เป็นบาปหรือเป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อีก ดังนั้นเมื่อเราละหมาดแล้ว มุอซียะห์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นกับเราในอดีตจะต้องไม่เกิดขึ้นอีก หรือเมื่อละหมาดแล้วเราจะต้องไม่ไปทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกในทุกๆเรื่อง ฉะนั้นหลายคนเนี่ยละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอลงจากมัสยิด เราก็นินทาชาวบ้านลงจากมัสยิดเราก็ไปด่าชาวบ้านลงมาจากมัสยิด เราก็ไปขโมยของเขาอะไรประมาณแบบนี้เป็นสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าอิบาดัตของเราเนี่ยมันยังไม่มีผลเท่าไหร่ ฉะนั้นข้อที่หนึ่ง หลังจากที่เราทำอิบาดัตแล้วเราเป็นคนที่มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น ข้อที่สอง อัตเตาฟีกุอิลาอามาลซอลิฮะบะดะฮา เมื่อเราทำอิบาดัตแล้วนะครับเราจะต้องมีอามัลที่ซอลิฮะ หลังจากนั้นไปอีกนั้นหมายความว่าเราต้องมีความรักมีความชอบที่จะทำอิบาดัตต่อเนื่องไปอีก ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเดือนนี้ฉันละหมาดแล้วฉันบวชแล้วนะอัลฮัมดุลิลลาห์ทำไว้เยอะแล้วพักผ่อนมั่งอันนี้ไม่ได้ ฉะนั้นต้อง มีสิ่งที่เป็นการต่อเนื่องไปอีกนะครับเราเป็นเช่นนี้ไหมถ้าเราเป็นเช่นนี้ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ ข้อสาม หลังจากที่เราทำอิบาดัตแล้วเนี่ยฮุบบุตตออะห์ วะกัรหะมุอซียะห์เราจะเป็นคนรักที่จะทำอิบาดัต ที่จะจงรักภักดีต่ออัลลอฮ์ที่จะเชื่อฟังอัลลอฮ์และเกลียดสิ่งที่เป็นมุอซียะห์ ฉะนั้นถ้าเราทำอิบาดัตแล้ว เราออกจากมัสยิดหรือออกจากบ้านไปเจอสิ่งที่เป็นมุอซียะห์เนี่ย เราจะต้องมีความ ไม่ประทับใจต่อสิ่งนั้น เมื่อเราเห็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วเนี่ยเราจะต้องมีปฏิกิริยาในความรู้สึกของเราว่า สิ่งเนี้ย ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับคนนี้สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับคนนั้น นะครับและเราต้องทำไมมีจิตใจรัก ที่จะเชื่อฟังอัลลอฮ์ต่อไปเรื่อยๆ บางคนเนี่ยละหมาดครบ ถือศีลอดครบทำทุกอย่างครบแต่เขายังไม่ไม่มีความไม่มีจิตใจรังเกียจสิ่งที่เป็นมุอซียะห์ยังนั่งเล่นกับคนที่ไม่ละหมาดได้ นะในเวลาละหมาดนะครับคนที่ปฏิบัติสิ่งที่มุอซียะห์บางทียังไปเฟซอวยพรเขาอีก ยังไปชื่นชมความดีของเขาอีกโอ้แกนี่เรียนเก่งมากนะนี่จบปริญญาโอ้โหแจ๋วเลยนี่พ่อแกส่งแกพ่อแกดีใจแน่เลยแต่เด็กคนนี้ไม่เคยละหมาดไม่เคยทำอิบาดัตเลยแต่เราไปอวย ถ้าเราจะอวยพรเราก็ต้องบอกว่าความสำเร็จอัลลอฮ์ให้แล้วอินชาอัลลอฮ์มีโอกาสก็ ทำการอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์บ้างอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่เราอวยสุดลิ่มทิ่มประตูไปเลยนะครับอ่าอย่างนี้ถือว่าอิบาดัตของเราที่มีอยู่ในใจเราเนี่ยไม่ได้ไปปรับอะไรให้ดีขึ้นเลย ข้อสี่ เมื่อเราทำอิบาดัตต่ออัลลอฮ์แล้วนะอัลรอญา เราต้องมีความหวัง ที่จะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ไม่ใช่ละหมาดก็ละหมาดไปบวชก็บวชไปฮัจญ์ไปแล้วก็กลับแค่นั้นเอง ไม่ได้คิดในมุมของการที่อัลลอฮ์จะทรงตอบแทนเรา นะครับอันนี้ไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อเราจะรู้ว่าอามันของเราเนี่ย อัลลอฮ์ตอบแทนไหมเราต้องมีจิตใจที่จะมุ่งหวังเพื่อที่จะให้อัลลอฮ์ตอบแทน และไอ้จิตใจอันนี้แหละมันจะทำให้เรานั้น ปรับพฤติกรรมของเราให้ดีขึ้นวะกัสเราะตุดดุอา และให้เราขอดุอามากๆฉะนั้นเมื่อเราถือศีลอดเมื่อเราละหมาด เราอยากจะให้อามันของเราถูกตอบรับนะที่อัลลอฮ์ เราต้องขอดุอามากๆแล้วต้องขอให้เน้นหนัก นะครับไม่ใช่ขอให้ผ่านผ่านไป ขอด้วยความมั่นใจว่าเราจะตอบรับ การอิบาดัตของเรา ข้อที่ห้านะครับอันนี้น่าจะกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคล้ายคลึงกันฮุบบุสซอลิฮีน คุณจะต้องให้ความรักกับคนดีๆวะบะกดุอะฮ์อะฮ์ลัลมะอาซีและจะต้องแสดงความรังเกียจสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮ์ ฉะนั้นคนที่ชอบทำอิบาดัต ต่ออัลลอฮ์เครื่องหมาย ของเขาก็คือรักคนละหมาดด้วยกัน รักคนมาทำอิบาดัตรักคนถือศีลอด รักคนที่เป็นคนดีแล้วก็เกลียด หรือไม่พึงพอใจสิ่งที่เป็น คนที่มุอซิยัต ไม่ใช่ว่าเราก็ละหมาดทุกวันเราถือศีลอดทุกวัน นะครับ แต่เราเกลียดคนมีอีหม่าน ไม่อยากนั่งใกล้กับมันทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ว่าทำอะไรก็โหกเราเกลียด คนที่ทำงานมัสยิด เห็นไหมครับอย่างนี้แสดงว่าอิบาดัตที่มีอยู่ในตัวของเราเนี่ยมัน มันไม่ไปปรับ อะไรในตัวของเราให้ดีขึ้นเลย นะครับอันนี้ก็สัญญาณที่บ่งบอกสี่ห้าประการวันเกิดในตัวเราไหม หนึ่งเมื่อเราทำอิบาดัตแล้ว เราจะไม่หวนกลับไปทำสิ่งที่เป็นมุอซิยัต มีอะไรบ้างที่เราเคยทำมาที่เป็นมุอซิยัต เราไม่ทำแล้ว อันนี้แหละข้อที่หนึ่งสอง เราจะคงอามันอิบาดัตอย่างเนี้ย ไว้ไปตลอดหรือเรื่อยๆ สาม เราเป็นคนที่รักการจงรักภักดีต่ออัลลอฮ์ แล้วก็เกลียดการฝ่าฝืนอัลลอฮ์ สี่ เราขอดุอา มุ่งหวังที่จะได้รับการตอบแทนจากพระองค์จริงๆด้วยกับการขอดุอา ห้า เรามีความรู้สึกรักคนซอยลิฮีน บางคนเนี่ยเห็นเด็กนักเรียนศาสนากลับมาเนี่ยโอ้ดีใจนะเข้าไปกอดอัลฮัมดุลิลลาห์กลับมาแล้วชื่นชมยินดี นะครับ บางคนไม่อย่างนั้นบางคนกลับมาไอ้พวกเนี้ยมันเรียนมาก เครียด เก็บกดอ้าวไปว่าเขาอย่างนั้นอีก คนพูดนะอ่าอันนี้ถือว่าไอ้สิ่งที่ท่านละหมาดท่านทำอิบาดัตนี่ น่าจะยังไม่ไม่เพียงพอนะครับต้องขอดุอาเราต่อไปเรื่อยๆนี่ก็คือสิ่งที่ จะเรียนให้กับพี่น้องได้รับทราบฉะนั้น เราถือศีลอด มาทั้งหมด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าวันวันพรุ่งนี้เนี่ย เราก็มุ่งหวังที่อัลลอฮ์ที่จะให้อัลลอฮ์รับการถือศีลอดของเราแต่เราก็ต้องดูถามตัวเราเองว่าการถือศีลอดนั้น มันมาเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณพฤติกรรมของเราให้ดีกว่าเดิมไหม ให้ดีกว่าเดิมไหม รักอิบาดัตไหม การละหมาดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับอันนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลาย จะต้องปฏิบัติในตัวของเราเองถ้าหากว่าเรารักอิบาดัตเพิ่มขึ้น โครงการอิบาดัตไว้ นะครับ และมีความรู้สึกมีจิตใจที่ดีขึ้นเมื่อก่อนเคยตำหนิติเตียนนินทาด่าว่าคนอื่นรู้สึกว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยใจมันเย็นลง มันมีความรู้สึกสะบัดลงสะบัดลง นะครับเอาละอันนั้นเป็นสัญญาณที่บ่งบอกให้รู้ว่า เรานั้น ทำอิบาดัต ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงรับอิบาดัตของเราแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ก็คือเล็กๆน้อยๆที่จะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจกับพี่น้องในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ ต่อไปอีกนิดหนึ่งว่า วันพรุ่งนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ยี่สิบเก้ารอมฎอนนะครับซึ่งมันครบกำหนด หรือไม่ครบกำหนดนั้นก็ขึ้นอยู่กับการดูจันทร์เสี้ยว ฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้ ไม่ว่าจะณที่ใดก็ตามได้มีการประกาศยืนยัน การเห็นจันทร์เสี้ยวเราก็จะออกอีดิน ฟิตรีใน วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ แล้ว เวลาละหมาด ของเรา อีดินฟิตรีนะฮะเวลาละหมาดของเราที่นัดไว้วันนี้ที่ประชาสัมพันธ์ในในหลังละหมาดวันศุกร์เนี่ย เจ็ดโมง เจ็ดนาฬิกาตรงนะครับผมคิดว่ามันอาจจะดูเช้าไปหน่อยนึงแต่ในทุกๆปีที่ผมสังเกตคนที่จะมาละหมาดฉวดเฉียดหรือทันหรือไม่ทันเนี่ยคือคนที่อยู่บ้านใกล้มัสยิดไม่ใช่คนอยู่บ้านไกล เอารอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวโอ้โหคนบ้านแถวนี้ทั้งนั้นเลยที่โผล่ไปดูเนี่ยนะ ฉะนั้น ผมก็เลยคิดว่าเจ็ดนาฬิกาไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับคนบ้านไกลคนบ้านใกล้เนี่ยจะให้เวลาเท่าไหร่ก็ตามก็มากันไม่ทันอยู่ดี เพราะจะมากันตอนไหนมากันตอนที่ว่าอิหม่ามจะเข้าซอฟแล้วล่ะถึงจะลงจากบันไดบ้านกันมา ฉะนั้นปีนี้ผมไม่รอแล้วเจ็ดนาฬิกาผมจะทำการละหมาดเลยเพราะถือว่าท่านนั้น ปล่อยปละละเลยด้อยค่าเวลาของการละหมาดที่เราได้นัดกับท่านไว้นะครับ ท้ายสุดนี้ก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พระองค์ทรงตอบรับการละหมาดของเราการถือศีลอดของเรานะครับ อัลลอฮุมะตะกับบัลมินนาซิยามะนาวะศอลาตะนาวะดุอาอะนานะครับยาร็อบบัลอาลามีนก็จากกันเพียงเท่านี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ถ้าพรุ่งนี้ยังถือศีลอดอยู่ก็พบกันอีกวันหนึ่งเป็นวันสุดท้ายนะครับ วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดอัดดาอิลัลฮักกิวะอิลาซิรอติมุสตะกีมวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอเชิญละศีลอดได้เลยครับ